ครับพี่น้องครับมาเบิ่งบรรยากาศ ว่านแหครับ อยู่ที่ประตูระบายน้ำกุดแคน อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องโอ้ยนี่ครับบรรยากาศหากินหาอยากอีสานบ้านเฮา ต่อแถวกันว่านแหพี่น้องเคยเห็นบ่ นะครับ เออนั่น นี่ครับคิวครับผม มื้อนี้ก็ ปลาบ่ขึ้นปานใดพี่น้องคิวเลยบ่ยาวนะครับคันคู่มื้อนี่สามสิบคิวก็มี เนี่ยเพิ่นก็มีตังง่อยพี่น้อง นี่ฮะ นี่ครับจับบัตรคิว <laughs> ผู้ใดเป็นคนจับบัตรคิวนะครับเนาะคือวินมอไซค์บ่ <laughs>
ฟันเลยฟันเลยทั้งใต้ผ่านไงออกแหแล้ว
อืม เอาครับปลาใหญ่ออกแหแล้วเพิ่นว่า เอาสามสองหนึ่งไปจวด เอาเบิ่งป่าไก่ครับพี่น้องแหไก่ จวดเออโอ้ยฉีกจอม เออตั้งบุญที่เขาท่าอยู่เพราะว่าอยู่ไก่พี่น้องมันวานถึงป่าครับ อ้าวคิวต่อไปคิวต่อไปพี่น้อง โอ้ทั้งนี้ทั้งนี้ตั้งไก่ครับ คิวอยู่นี่ อันนี้ตั้งไก่อยู่ทั้งนี้ เออ เสียดายพี่น้องผมมาหลาโพดนะครับ ห่วงอาทิตย์ก่อนนี่โอ้ย ปลาขึ้นหลาย ได้บาทละห้าโลสิบโลก็มีนะครับหมดมือก็ได้พูละร้อยโล นะเสียดายครับ
ไม่อยู่นี่มีบ่ครับ
อืม มาบ่ถึงยาม ก็เลยเอ้าเบิ่งบรรยากาศเอาเนาะพี่น้อง
ไม่จากร้านเกินไปนั่นมี
แต่เวลาปลาขึ้นนี่เต็มเผาไอ้เนี่ยครับ อ้าว ตามมาแล้วก็โดดพี่น้องโดดแล้วก็ลอยคอมาครับนะเพื่อมาหาวแหเขาฟัง
ไม่บ่อย เอาแหวางไว้หน่อยเอาสายอันนี้มาเห็นได้หนึ่ง
นี่ครับยังอายเสียเคียวนี่เราว่าเราได้มือนั้น ได้เป็นร้อยโลครับ อ่า
เอาไว้ผมบอกกันเด้อ
นี่กันย่ามบ่ถือมันก็บ่ถือพี่น้องปลาบ่ขึ้น ปลามันถอยมันงด เออขึ้นจอมแล้วเอาได้รุ่นได้รุ่น เออ
ห้ามไว้ผมจอมจริง
<laughs> โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นะพอได้ปิ้งอยู่ นี่ครับได้ปลามากกับมาปลด โอ้ พี่ครับ เอาเบิ่งแหปากนั้นครับ ติดบ่ โอ้หุ่นหุ่นหุ่น ได้อยู่เด้พี่น้อง อ่าบาทละตัวสองตัวอยู่ นี่คือย่ามบ่ถึกนะครับ คันย่ามถึกนี่บาทละ
อย่าฉันละว่าจงไว้เจ้าอยู่
ห้าโลสิบโล
จงไว้ผมเนี่ย
น้ำก็ขึ้นเรื่อยครับพี่น้อง อ่า มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบสอง กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก โอ้ทั้งบุญก็มีคิวคือกันครับฟังบุญก็มีคิวคือกัน โอ้ลอยมาไกลที่เดียวนะครับฟังบุญ เออ ปาติโต
ตอบบอลพอดี
สามสองหนึ่งไป จวดนะฮะ แหอยู่นี่ก็มีตะลุกหนักๆครับ หาโลหกโล โอ้ปลาเขาแล้วปลาเขาแล้วพี่น้อง พี่ยิ้มเปื่อยเลย โอ้นี่ครับได้ปลดครับได้ปลด เออเริ่มเขาแล้ว มันก็สิมีเวลามียามของมันครับ ประมาณบ่ายสองบ่ายสามนี่แหละถือดีแดดๆนี่ โอ้พี่ปานมากแดด นี่จับตาแนมครับนี่ไอเสียเขียวนี่ แหใหญ่นะครับ แหใหญ่ลูกหนักโยนได้ไกล
บาดมันผมบ่ค่อยเอาแล้วผมเดียวบาดทุกนี่ละ
เอา <laughs> นี่ครับปลดแดดก็มาต่อแถวนะเขาคิวไหม เป็นตะมวนครับพี่น้องโอ้ยเสียดาย มาโตเปล่าครับ <laughs> บ่ได้เอาแหมานำ เอา สามสองหนึ่งไป จวดเออเอาจับตาแนมไอเสียเขียวครับ แหใหญ่นะ นั่นว่ารัดกันกับแหเรือนะ โอ้แหเรือกับมาเอาเพิ่นเห็นว่าทั้งนี้ปลาขึ้นเพิ่นว่า สามสองหนึ่งไป จวด ว่าแล้วก็โตนในบัดนี้ <laughs> สักอีหลามมาเลยครับ ลอยเขาฟังมานี่ เออลอยเขาฟังแล้วก็ห้าวนะฮะ เห็นเห็นทุนขวดลอยมานั่นพี่น้องนั่นคือต่อได้ครับเพิ่นเฮ็ดเครื่องหมายไว้ เอ่อห้ามดึงแหเขามา มิฉะนั้นสิได้งมได้มุดแห อ่ะคิวต่อไปก็ขึ้นไป <laughs> สุดยอดครับพี่น้อง นะ คันมือปลาขึ้นนี่โอ้ยคิวยาวครับ สามสิบคิวก็มีเพิ่นว่า แต่ก็สมค่ากับอันนี้คุ้มค่ากับการรอคอย เมื่อวานแต่ละเทื่อนี่บาทละห้าโลสิบโลเพิ่นว่า อืม เอา จวด <coughs> อ่าคิวต่อไป <laughs> สุดยอดครับพี่น้องเป็นตะมวนเนาะ นี่ทั้งนี้ ทั้งนี้ปลดปลาบ่แล้วง่ายนะ ก็บ่ได้เข้าคิวง่ายครับ เออ ปลดปลาบ่แล้วง่ายได้หลายก็ปลดช้าครับ ได้น้อยก็ปลดไว
มีมีดด้วยวะ เออ
เอา นะฮะนี่ก็สิห้าวมาประมาณนี้ครับ
กระเป๋ากลางอ่ะ
ผู้ใดอยากม่วนก็มาร่วมได้ครับพี่น้องนะ
ฟันไม่
พี่น้องอยู่นี่เพิ่นคนในพื้นที่เพิ่นก็เป็นมิตรนะครับ เพิ่นบ่หวงพี่น้องนะครับ ไผสิมาหว่านมาไกลมาใกล้มาหว่านนำกันได้หมดนะครับ บ่มีว่าเป็นเจ้าถิ่น
อย่าให้ตะโสกัดให้
อ่า คันอยากหว่านก็มาต่อแถวนำกันนะครับ คันผู้ใดมีเรือมีแพก็พู้นเลยครับลอย
พอละนั่นน่ะ
กลางน้ำ อ่าแฮ่งถูกดี สุดยอด
ตะโสกัดให้ตะโสกัดฟันหมากัด
เอา
จะเอาไว้เหยียบ
รุ่นปากนั้นครับ
ได้ได้อีกสักเม็ดก็ดี
สามสองหนึ่งไป จวด <laughs> น่ะเพิ่นว่าปลาบ่ขึ้นครับ มื้อปลาขึ้นบ่มาถ่ายโอ้ย มัน
บาทละสิบกว่าโล
หุ่นนี่เนาะมื้อวานบาทละสิบโลเพิ่นว่า เสียดายครับพี่น้อง แต่ก็จั่งใดบ้านอยู่ไกล ดันด้นมาจากศรีสะเกษ <laughs> พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ หนองเรือ
แก้ม
ขอนแก่น
แก้มยังมาเอาแหตัวนี้มาให้เนี่ย
โอ้สุดยอด
แหห่าง แม่นแม่น
นี่ครับบรรยากาศ เออ ประกวดหว่านแหงาม มื้อนี้บ่ได้ประกวดเอาปลานะครับ ประกวดหว่านแหงาม เออ ออกจากบ้านมาบอกเมียว่าเฒ่าข้อยไปหาหว่านแหก่อนเด้อก็ได้หว่านแหสมใจอีหลี <laughs> เออบ่ได้มาเอาปลา <laughs> มาหว่านแห แซวครับพี่น้อง อยากให้เห็นเด้ผมอยากมาทันตอนปลาขึ้นครับพี่น้อง ห้าโลสิบโลอีหลีครับ เดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่สิมาเล่นนำ ปีนี้บ่ทันแล้วครับ เอ้ยมีแต่ฉีกจอม พู้นทางพู้นก็บ่ทางพู้น เอาครับพี่น้องก็พอหอมปากหอมคอครับ นี่ก็คือบรรยากาศลง
เด้อขึ้นมากินข้าวก่อนเด้อ
บรรยากาศหากินหาอยากนะครับ อยู่ที่ประตูระบายน้ำกุดแคน
กินน้ำเย็นละ น้ำเย็นก่อน
อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับ มาคลิปนี้ก็ซอยกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับพี่น้องนะพอได้มีกำลังใจดันด้นมาเก็บบรรยากาศงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกครับ อ่ะ สวัสดีครับ